สถานที่นี้ได้รับฉายาว่าไข่มุกของเทือกเขาโดโลไมท์และถ้าได้มาเห็นกับตาแล้วก็จะเข้าใจทันทีว่าทำไมโลกถึงหลงรักที่นี่ทะเลสาบเบรียสตั้งอยู่ในเขตเซาท์ทิโรลทางตอนเหนือของอิตาลี เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรรมชาติฟาเนสเซเนสเบรียสที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาโดโลไมท์ซึ่งยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เนื่องจากภูมิประเทศหินปูนที่มีเอกลักษณ์ระดับโลกนั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นทะเลสาบที่เกิดจากการทรุดตัวของภูเขาในยุคน้ำแข็งทำให้เกิดแอ่งน้ำขนาดใหญ่มีวิวธรรมชาติที่ล้อมรอบด้วยผาหินสูงตระหง่านและน้ำสีเขียวมรกตความใสของน้ำที่สะท้อนภูเขาโดยรอบ ก็ทำให้ที่นี่เป็นจุดถ่ายภาพที่สวยติดอันดับโลกเลยค่ะ โดยจุดที่ห้ามพลาดเลยก็คือ boathouse ที่เป็นไอคอนของทะเลสาบ มีเรือไม้แบบดั้งเดิม ที่นักท่องเที่ยวสามารถเช่าออกไปพายกลางทะเลสาบได้ เพื่อไปสัมผัสกับวิวป่าสนและเทือกเขาแบบใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีจุดถ่ายรูปที่สวยๆรอบทะเลสาบด้วยค่ะ สามารถเดินเล่นได้รอบทะเลสาบเลย ถ้าเกิดมาเที่ยวที่โดโลไมท์ต้องห้ามพลาดทะเลสาบเบรียสแห่งนี้เลยนะคะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยวและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สนใจเที่ยวอิตาลี เน้นโดโลไมท์ทักเรามาได้เลยที่ซูเปอร์ทริปเที่ยวทั่วโลก